สวัสดีครับผมเบิร์ดพาหลอนนะครับเพื่อนๆวันนี้รายการเล่าเรื่องผีครับ ได้รับเกียรติจากป้านาครับ ป้านาโทรมาเล่าเรื่อง4เรื่องให้ผมฟังครับ สิ่งที่ผมไม่น่าทำเลยคือ ผมไม่น่านัดโทรเล่าตอนกลางคืนเลยครับ เพราะ4เรื่องที่ป้านาเล่าอ่ะมันทำให้ผม แทบจะ อยากจะจบรายการก่อนนะ กลัว คือ เรื่องของป้านาน่ากลัวมากๆเลยครับ4เรื่องครับแต่มีอยู่1เรื่องเรื่องแรกเลยครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กระจกหาคู่ เรื่องนี้ผมไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน ผมอยากให้ทุกคนติดตามฟังเรื่องนี้ด้วยนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังนะครับถ้าใครมีเรื่องผีที่อยากจะโทรเข้ามาเล่าในรายการนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปให้ นัดวันมาเล่ากันนะครับอย่าลืมนะครับผมโอเคพร้อมแล้วไปฟังเรื่องของป้านากันครับ สวัสดีครับป้านา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอยากฟังเรื่องที่ป้านา
ค่ะ
ส่งมาทาง ข้อความแชทนะครับว่า เป็นกระจกอะไรนะครับป้านาขออีกรอบหนึ่ง
จกหาคู่ค่ะ
กระจกหาคู่ คือมันผมไม่เคยได้ยิน
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบนี้เลยอะแค่ชื่อนะฮะผมยังไม่ได้
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยได้ยิน ที่มันเรื่องเกี่ยวกับลี้ลับปะครับหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับ
ก็ลี้ลับอะค่ะเป็นเรื่องลี้ลับเลยคืออันเนี้ยมีอยู่พักเนี่ยจะฮิตมากนะคะเรื่องกระจกหาคู่
ครับ
คือจะอยากจะรู้เนื้อคู่ก็จะมองในกระจกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีกรรมวิธีต่างๆกันเช่น ปอกแอปเปิลหน้ากระจกบ้างหรือว่า
อืม
มองในน้ำ คืนพระจันทร์เต็มดวงอะไรเงี้ยซึ่งมันจะมีกรรมวิธีหลายๆแบบที่คนจะใช้กันแต่ของป้าอันเนี้ยคือป้าลองมาด้วยตัวเองค่ะ
อืมโอเคก่อนเริ่มนะครับ
<laughs>
ป้านาผมขออนุญาตหนะครับป้านาอยู่ที่ไหนครับเนี่ยจังหวัดบอกได้ไหมครับอยู่ที่
ค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะอยู่ประเวศกรุงเทพค่ะ
อยู่ อ๋อโอเคครับถ้าพร้อมแล้วป้านาเริ่มเลยครับอยากฟังมากเลยครับผม
โอเค
ครับ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ประมาณตอนนั้นป้าประมาณอายุ20กว่าๆนะคะ สมัยนั้นก็คือจะฮิตกันเรื่องนี้มากมีรายการคุณป๋องก็ยังเคยเอามาลงเป็นการปอกแอปเปิลหน้ากระจกว่าจะต้องปอกให้เปลือกแอปเปิลไม่ขาดอะไรประมาณนั้นแต่ของป้านี่ง่ายค่ะง่ายมากๆเลยคือป้าไปอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่ง
อืม
ในหนังสือนั่นน่ะก็จะให้มันจะมีคาถามาสี่คำแต่ขอโทษนะคะป้าจำไม่ได้ละ
ครับ
ว่าคาถามันว่าอะไรมั่ง
ไม่เป็นไรครับ
คือเขาจะให้นะคะ อะไรนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับป้านาว่าคาถาจะไม่ได้
โอเค ค่ะจำไม่ได้ค่ะทีนี้คือไม่อยากจะจำบอกตรงมันน่ากลัวมาก
โอ้
ทีนี้ ค่ะมันก็มีข้อจำกัดว่าหนึ่งจะต้องเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น
ครับ
นะคะสอง เลยเที่ยงคืนไป15 นาที
ต้อง15นาทีด้วย
สาม ใช่ค่ะต้อง15 นาทีเที่ยงคืน15 นาทีค่ะก่อนนั้นก็ไม่ได้
อืม
นะคะต้องเป็นเที่ยงคืน15 นาทีหลังนั้นอาจจะได้นิดหน่อยแต่ต้องไม่เกินเที่ยงคืน45ต้องดูไม่เกินเที่ยงคืน45คือครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
อืม
อืมทีนี้ คือตอนนั้นป้าก็มีแฟนเนี่ยนะคะก็คบกับแฟนอยู่ป้าก็อยากจะรู้ ด้วยความที่เรา อย่างว่าเลยเนาะยังอายุยังน้อยเราก็อยากรู้อยากรู้อยากเห็นนะ
ครับ
ก็ลองค่ะป้าก็ลองเลย คืนนั้นวันดีป้าได้อยู่คนเดียวแล้วก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเพราะเป็นวันไหว้พระจันทร์
อื้อฮือ
นะคะ <chuckles>
เหมาะเจาะเลย
บรรยากาศเป็นใจมากเป็นใจสุดๆก็ป้าก็เอาเทียนมาหนึ่งเล่มแล้วก็ปิดไฟดับไฟหมดเลยนะคะก็นั่งรอเวลา15 นาทีก็คือเที่ยงคืน15พอเที่ยงคืน15เป๊ะป้าก็จุดเทียนตั้งเอาไว้หน้ากระจกเลย นะคะ
ครับ
แล้วก็บริกรรมคาถาสี่คำเนี้ยท่องไปเรื่อยท่องไปเรื่อยนะคะ มันก่อนที่เราจะได้เห็นเนื้อคู่อ่ะป้าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเพราะภาพในภาพตัวเราเองในกระจกเนี่ยนะมันไหวอะค่ะ มันไหวอะแล้วมันเหมือนกับมันไม่ใช่หน้าเราอะหน้าใครก็ไม่รู้อะ แล้วพอเปลี่ยนเข้ามาเรื่อยเดี๋ยวอย่างเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยจนป้าไม่แน่ใจว่านี่ใช่ป้าหรือเปล่าที่นั่งดูอยู่เนี่ย นะคะแต่ด้วยความที่อยากจะรู้อะว่าเนื้อคู่หน้าตาเป็นยังไงอะ
อืม
ป้าก็อดทนนะคะก็ท่องไปเรื่อยท่องไปเรื่อยจิตต้องแข็งมากๆต้องบอกเลยว่าแข็งสุดๆเกือบถอดใจอยู่เหมือนกันเพราะมันน่ากลัวมาก จนกระทั่ง ผ่านไปก็ประมาณสัก5 นาที6 นาทีได้แต่มันรู้สึกมันนานมากๆเลย ภาพจะค่อยๆเปลี่ยนจากข้างบน น้องเบิร์ตลองนึกดูนะคะว่า
ครับผม
ภาพแบบเหมือนกับเราค่อยๆไล่เปลี่ยนลงจากข้างบนนะคะจากหัวลงมาคิ้วลงมาตาประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ป้าตื่นเต้นมาก
โห ขนลุกมากเลยตอนเนี้ยโอ้โห
ป้าตื่นเต้นมากพอเปลี่ยนมาถึงคิ้วเนี่ยป้าตกใจอะค่ะเพราะว่าคิ้วเข้มอะป้าไม่ใช่คนคิ้วเข้มแต่คิ้วนี่แล้วมันเข้มมากป้าตกใจคือกระพริบตาแล้วรูปนั้นก็หายไปเลยกลายเป็นหน้าป้าเหมือนเดิม ป้าก็ตั้งสติใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วก็ท่องใหม่ท่องเสร็จภาพก็ค่อยๆสักพักหนึ่งภาพก็ค่อยๆไล่ลงอีกไล่จากตาลงมาจมูกโหตื่นเต้นแล้วทีเนี้ยมาถึงปากถึงคางจนกระทั่งถึงเห็นมาถึงหน้าอกอะค่ะ ไม่ใช่รูปป้าแน่นอนค่ะเป็นรูปแฟนป้าคนปัจจุบันนะคะสามีของป้านี่แหละ ซึ่งตอนนั้นเราคบกันอยู่อ่ะ เพราะว่าป้าเนี่ยเป็นคนผมยาวนะคะแต่ในรูปเนี่ยคือในกระจกเนี่ยผมสั้นแล้วเป็นหน้าผู้ชายแท้ๆอะค่ะ เป็นหน้าผู้ชายเลยคิ้วเข้มจมูกนี่แหละใช่เขาเลยอ่ะ ป้าก็มองจนพอใจอะค่ะแล้วป้าก็หยุดท่องภาพนั้นก็หายวับไปเลย
โอ้
ป้าก็ดับเทียนนอน
จริงๆแบบ
<chuckles> นอนใจสั่นทั้งคืนกลัวมาก
ป้านาคือความชัดเจนของการเห็นอะระดับไหนครับ ป้านา
ก็เรียกว่าชัดชัดที่เราแบบที่เราเห็นส่องกระจกอะค่ะ
โอ้โห
แต่น้องเบิร์ตต้องเข้าใจอย่างเนี่ยนะคะเวลาเราปิดไฟแล้วเราใช้เทียนเล่มเดียวเนี่ยภาพอาจจะไม่ได้แบบว่าคมเป๊ะอะไรประมาณนั้นนะคะแต่มันเห็นชัดเจนตรงที่ว่าเขาผมสั้นแต่เราผมยาวอะค่ะ
โอ้โหมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ความยาวกับความสั้นอืม
ใช่ใช่แค่นี้ก็ชัดเจนแล้วก็หน้าตาเขาหน้าก็คือแฟนแฟนป้าเลยแหละก็คือแฟนคนที่ป้าแต่งงานถึงปัจจุบันเนี่ย
โอ้โห
32 ปีละอืม
อุ้ยนี่คือ ครั้งแรกที่ผมได้ฟังเรื่องผมนี่ชอบฟังของพี่แจ็คของพี่ป๋องแต่ผมไม่เคยฟังเรื่องราวแบบนี้จากทั้งสองคนนี้เลย
อ่าฮะ
นี่คือครั้งแรกเลยนะ
เคยไปเล่าในรายการพี่ป๋องครั้งหนึ่งเคยไปเล่าพี่ป๋องครั้งหนึ่งตอนนั้นคุณแฟรงค์โอเวอร์เป็นพิธีกร
ป้าครับเรื่องเนี้ยคล้ายๆ
ค่ะ
เรื่องคล้ายๆเรื่องกับของฝรั่งผมเคยอ่านเจอเรื่องของฝรั่งที่ส่องกระจกหาคู่นี่เขาท่องคำว่า
ค่ะ
Woody Mary ฮะ Woody Mary Woody Mary สิบแบบท่องไปเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ ท่องไปเรื่อยๆ
จนแบบ
ใช
เหมือนอย่างที่ป้าบอกเลยอะคือมันจะเปลี่ยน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 ถ้าเกิดว่า
่
เปลี่ยนเป็นรูปที่ไม่ใช่รูปไม่ใช่เป็นรูปของเนื้อคู่อ่ะก็จะเห็นเป็น เป็นผี ที่น่ากลัวน่ากลัวอะไรในตำนาน
ใช่ค่ะถ้าสมมติเขาไม่มีนะถ้าสมมติว่าเขาไม่มีนะ ในกรณีเขาไม่มีเนื้อคู่นะ
มัน มีอยู่สองกรณี ไม่มีเนื้อคู่กับเสียชีวิตก่อน
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ก็คือไม่อยู่ไม่ถึงจะแต่งงานอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ โห
ค่ะ
โหขนลุกขนลุก
คืออันเนี้ยถ้าป้าคนเดียวเนี่ย ยังโอเคนะทีนี้ป้าไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนป้าฟังแล้วเขาขอคาถาสี่คำเนี่ย ก็ตอนนั้นนะเพื่อนป้าอีก3 เดือนจะแต่งงานป้าก็ถามว่าจะเอาไปทำไมในเมื่ออีก3 เดือนเขาจะแต่งงานแล้วเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจอ่ะเพราะแฟนเขาดูแปลกๆป้าก็เลยให้ไปเขาก็ไปทำอย่างที่ป้าวันรุ่งขึ้นเขาโทรบอกว่าเฮ้ยแกที่ฉันเห็นในกระจกมันไม่ใช่แฟนฉันว่ะอ้าวป้าก็อึ้งเลยบอกเอ้า
อ้าวอ้าว
ไม่ใช่ละใครอ่ะไม่รู้ฉันไม่รู้จัก ผลสุดท้ายก่อนแต่งงานไม่นานนะคะแฟนก็มาสารภาพว่าทำคนอื่นท้อง
เรียบร้อย
ก็เลยไม่ได้แต่งงานกันค่ะก็เลยต้องเลิกลาไม่ได้แต่งงานกัน
โอ้โหเรื่องนี้
แล้วปรากฏว่าผู้ชายในรูปในกระจกเนี่ยคือใครทราบไหมคะคุณน้องเบิร์ต
ครับผม
คือคนที่บริษัทใหม่ที่จะมา contact กับบริษัทของเขาตอนนั้นเพื่อนป้าทำงานอยู่ แล้วผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นคนที่มา contact กับเพื่อนป้ามาติดต่อกับเพื่อนป้า
และตอนนี้ก็เป็น
คบกัน3 เดือนแล้วแต่งงานเลยค่ะ
โอ้โห
คนเก่าคบกัน5 ปีคนนี้คบ3 เดือนไปเลยค่ะ
โอ้โฮผมอธิบายไม่ถูกเลย
ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
ใช่
อืม
คือ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
แต่คาถาจำไม่ได้แล้วเนาะ
แต่ป้าพูดจริงนะ จำไม่ได้จริงๆค่ะมันมีแค่สี่คำก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้ท่องมันแบบหลายสิบปีแล้วอะป้าจำไม่ได้หนังสือเล่มนั้นเป็นไหนเราก็ไม่รู้
อืม ป้า ป้านาคิดว่าถ้าเกิดว่าสมมุติ
ว่าแต่งงานมาแล้วก็เลยหนังสือได้เอามาหมด
ป้านาคิดว่าถ้าสมมุติ
อืม
เผลอๆแบบอยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าคาถาอะไรคิดว่าป้านาคิดว่าถ้าเกิดว่า ให้คนอื่นมาท่องอะคิดว่า ยุคนี้จะเจออีกเปล่าป้านา
ป้าว่าเจอนะ
อื้อฮือ
ป้าว่าเจอนะ
ผมนี่อย่างกลัวเลย <chuckles> แค่นึกภาพว่า
ป้าพูดจริงๆนะคาถาพวกเนี้ยบางทีเราลองเล่นไม่ได้นะคะ
อืม อืม
เออแต่ว่านานมากๆเลยนะตั้งแต่ครั้งนั้นนะตั้งแต่ ประมาณ10 กว่า20 ปีได้แล้วมั้งที่ป้าไม่เคยได้ยินเรื่องกระจกหาคู่อีกเลยอ่ะ ป้าเลยคิดว่าคนรุ่นหลังที่อายุประมาณ30ลงมานี่ไม่น่าจะรู้จัก
ส่วนใหญ่ที่ยังทำกันอยู่ปัจจุบันที่ผมเห็นทำกันนะก็แค่
อือฮึ
ปอกอะไรนะครับปอก
บอกแอปเปิล
ปอกแอปเปิลไม่ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นเจอกันนะปอกแอปเปิลอะเพราะว่าเขาไม่
ใช่ ไม่เจอค่ะไม่เจอ
ได้ท่องอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
มันไม่มีคาถาไงคะ
อื
มันไม่มีคาถาไงคะคือพวกนี้มันต้องมีคาถา
ม อยากรู้คาถามากๆเลยแต่
เหมือน เหมือนเล่นผีถ้วยแก้วอ่ะ ป้าเคยเล่นผีถ้วยแก้วกับเพื่อน
เออ โอ้ผมนี่ชอบมากเลยเรื่องราว
อ่ะนี่เล่าเรื่องผีถ้วยแก้วอีกเรื่องแล้วกันเดี๋ยวเล่าเรื่องผีถ้วยแก้วอีกเรื่อง
โอ้โฮเดี๋ยวได้เลยครับ
คือตอนนั้นน่ะเราเรียนอยู่มัธยมอะค่ะชั้นมัธยมแล้วก็ทำเวรตอนเย็นเสร็จปุ๊บประมาณ4 โมงกว่าๆเพื่อนป้าก็พิเรนไม่มีอะไรทำก็เอา ไอ้กระดานอุยจาค่ะคือกระดานที่เขียนพันชนะแล้วก็ พยัญชนะทั้งหมดแล้วก็มีสระวรรณยุกต์อะไรเนี่ยพร้อมแล้วก็มีคำว่าเข้ากับออก ก็มานั่งเล่นผีถ้วยแก้วกัน เสร็จแล้วเขาก็บังคับให้ป้าเป็นคนเชิญ เป็นคนเชิญผี
ถูกคนด้วย
เดี๋ยว
<chuckles>
เป็นคนเชิญ ป้าก็โมโหมากโอ้ฉันกลัวผีแกฉันเชิญผีเนี่ยนะเสร็จแล้วแล้วก็นั่งกันสี่มุมก็จะมีคนยืนเพื่อนที่ไม่ได้เล่นก็จะยืนดูอยู่
อืม
ก็เอาแก้ววางเป็นถ้วยใสนะคะวาง วางแล้วก็เอานิ้วแตะเสร็จแล้ว คาถาสี่คำคือนะมะอะอุ
อา
อันนี้จำแม่น นะมะอะอุสี่คำท่องคนละทีท่องสี่ครั้ง
ครับ
แล้วก็ เพื่อนอีกคนก็ป้าก็จะเป็นคนบอกว่า ดวงวิญญาณใดที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณนี้ขอเชิญมาสถิตในแก้ว อ่ะ ก็เชิญอยู่ตั้งนานก็ไม่แก้วก็ไม่เลื่อนไม่ไปไหนไม่หือไม่อืออะไรเลย เพื่อนก็เลยคนที่ยืนที่บอกให้ป้าเป็นคนเชิญนะป้าก็ถามว่าเอาไงอะแกทีเนี้ยมันไม่เลื่อนอะ เพื่อนบอกเอาละเอาละเอาละ ผีตายโหงตายห่าอะไรแถวนี้ก็มาเถอะโทษนะคะหยาบนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรครับโอ้
เท่านั้นแหละค่ะถ้วยเลื่อนค่ะ
โอ้โฮ
ถ้วยเลื่อนเลยค่ะ
อุ้ย
ป้าก็อึ้งค่ะเพื่อนๆก็มองหน้ากันเพื่อนทำท่าจะยกนิ้วป้าหยุดห้ามยกนิ้ว ห้ามยกนิ้วนะอย่ายกนิ้วนะใครอย่ายกนิ้วนะไม่ต้องตกใจนะตามถ้วยไป ก็ถามนู่นถามนี่ไร้สาระมากก็ถามอย่างเอ้ยแฟนชื่ออะไรอะไรเนี่ยประมาณนู้นไร้สาระมากๆเลยจนกระทั่งอยู่ดีๆ เพื่อนก็ถามว่าเป็นอะไรตาย เขาก็วิ่งไปบอกตายโหงเพื่อนอีกคนก็จะเป็นคนเขียนตัวหนังสือว่าตายโหงแล้วก็จะวิ่งว่าหิว เพื่อนอุ้ยขนลุก จะวิ่งอยู่แค่เนี้ยค่ะว่าหิว เพื่อน จนป้ารู้สึกว่าเอ้ย
หิวเพื่อน
มันไม่ใช่แล้ว หิว แล้วก็เพื่อน
หิวเพื่อนหมายความว่าอะไร
หิวอะค่ะหิว
อ๋อ
หอหีบสระอิวอแหวนหิว
หิวหิวอะหิวเพื่อนเนี่ยคืออยากให้คนไปอยู่ด้วยหรือว่า
อ่ะ เออหิว ประมาณนั้นคิดว่าน่าจะประมาณคืออยากกินคนหรืออยากได้เพื่อนไปอยู่อันนี้เราไม่เข้าใจ
หิว โอ้ โอ้โห โอ้โหขนลุก
คือเขาวิ่งอยู่แค่สองคำนี้จนป้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอะ มันไม่ใช่แล้วอะมันไม่น่าใช่ ผีดีแล้วแหละ ก็เลยบอกเพื่อนบอกว่าเชิญออก ไม่ออกค่ะไม่ยอมออก
อืม
วิ่งวนแบบเร็วมากเลยจนแบบนิ้วแทบตามไม่ทันอ่ะวนแบบเร็วมากเลย จนป้าโมโหอ่ะ บังคับแบบกดแก้วอ่ะแล้วบอกเพื่อนว่าไปทางออกแล้วพอกดไปทางออกแต่ป้าเปิดแล้วก็พอออกแบบออกทางหน้าต่างออกไปเลยแบบเนี้ย แล้วก็เก็บกระดานเก็บไปทุกอย่างเข้าเก๊ะแล้วก็วิ่งกลับบ้านกัน
อืม
คืนนั้นเพื่อนป้าสามคนรวมทั้งไอ้คนที่เชิญที่บอกว่าผีไตหงไตหาที่ไหนก็เชิญนั่นน่ะ
ครับ
สี่คนน่ะ โดนรังควานทั้งคืน
อืม
มีป้าคนเดียวที่รอดเพราะบ้านป้าพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ค่ะเป็นพระประธานอะไรก็เข้าไม่ได้
อื ม
บ้านป้าเล่นของ
แล้วเพื่อนได้บอกไหมแต่ละคนว่าเจอยังไงกันบ้างครับ
บอกค่ะก็มาบอกก็เท่าที่จำได้ก็คนหนึ่งเนี่ยคือแบบไม่ได้นอนทั้งคืนน่ะเดี๋ยวดึงนู่นดึงนี่กระตุกนั่นกระตุกนี่
โอ้เข้าไปเลย
อีกคนนึงเลยบอกว่าเห็นแบบเงาแวบแวบแวบทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนึงว่าผีอำแล้วคือโดนต่างๆนานาค่ะจนต้องไปจุดธูปอ่ะไปขอโทษเขา
โอ้
แล้วไปทำบุญให้เขาขอโทษแล้วก็ทำบุญให้เขาไป อืม
ขนลุกไม่หยุด <chuckles> ป้านา <laughs> น่ากลัวมากแล้วผมอยู่คนเดียวด้วย <chuckles> ผมถามนะป้านามีเรื่องเกี่ยวกับ คุณไสยมั้งปะ
คุณใสเหรอคะมีเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
เอา จะเอาแบบรุนแรงหรือเอาแบบ สิวๆชิว
โอ้ระดับพวกเราแล้วต้องรุนแรงเท่านั้น
ๆรุนแรงโอเค อันนี้ไม่ใช่เรื่องของป้าแต่เป็นเรื่องของพี่เลี้ยงลูกชายพี่เลี้ยงของลูก
ครับ
เขาเป็นคนส่วยจังหวัดศรีสะเกษ
อือหือ
เสร็จแล้วพี่สาวเขาว่าแต่งงานกับกะเหรี่ยงกับชายที่เป็นคนกะเหรี่ยง นะคะ อันนี้เรื่องนี้มันไม่ยาวเท่าไหร่คือเขาเป็นคนเล่าให้พี่ฟังอันนี้น่ากลัวมากพี่ฟังแล้วพี่ยังรู้ป้าฟังแล้วป้ายังรู้สึกแย่ คือ พี่เขยที่เป็นคนกะเหรี่ยงเนี่ยเขามีเพื่อนคนหนึ่งแล้วยืมเงินเขาไป30,000แต่แล้วพี่เขยก็บอกกับพี่สาวของ พี่เลี้ยงว่าจะไปพี่เลี้ยงเขาชื่อพี่แฟนเขาชื่อเขียวพี่เรียกเขียวแล้วกันเนาะ
ครับ
แฟนเขาชื่อเขียวเขาก็บอกเขียวว่าเออเดี๋ยวเขาจะไป ทวงเงินกับเพื่อนนะ แล้วเดี๋ยวเย็นเย็นจะกลับมา แต่คืนนั้นเขียวบอกว่าแฟนเขาไปแล้วเขาไม่กลับ หายไปทั้งคืน เขาก็โทรไปถามโทรไปตามก็โทรไม่ติดโทรไปถามเพื่อนเขาบอกไปแล้วออกไปตั้งนานแล้ว เขียวก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะตามแฟนที่ไหนเพราะหาไม่เจอ จนกระทั่งผ่านไป3 วัน แฟนเขียวกลับมาแต่ในท่าลักษณะแปลกๆแปลกๆคือไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยแล้วก็นั่งสูบบุหรี่สูบบุหรี่อย่างเดียว เขียวถามอะไรก็ไม่พูดได้ตังค์ไหมก็เงียบ พี่ไปไหนมาตั้ง3 วันก็เฉยไม่ตอบไม่อะไรเลย จนเขียวแบบไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ ก็เอาลูกเข้านอนคืนนั้นก็เอาลูกชายเข้านอนตอนนั้นลูกชายเพิ่งจะ2 ขวบ3 ขวบเองลูกเข้านอนแฟนก็นั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างนอก เขาก็เห็นแฟนเขาสุดท้ายคือแฟนเขายังนั่งสูบบุหรี่อยู่ถอดเสื้อนั่งสูบบุหรี่ พอตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมาตี 5จะต้องไปขายขนมตื่นขึ้นมาทำขนมขาย เขาเห็นแฟนเขานอนนอนอยู่ข้างๆ แต่ เป๊ะไปทั้งตัวค่ะ
อืม
ตายมา3 วันละเป๊ะไปทั้งตัว
อือหือ เอ้า
บวมอืดน้ำเหลืองไหล
เอ้าแล้ว เขาเพิ่งกลับมานอนไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่ป้าไม่รู้จริงๆ
โอ้โห
เขากลับมาเขาโดนยาสั่งค่ะ
โอ้โหแรงจัง
โดนยาสั่งแล้วน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่คืนที่ไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนคงให้กินอะไรแล้วก็คงจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่แล้ววิญญาณคงจะห่วงลูกห่วงเมียก็เลยกลับมา
อืม
อืม
หมายถึงว่าและร่างนั้นได้เอาไปทำพิธีไหมหรือว่าแค่เป็นนิมิต
ค่ะก็ไปทำพิธีไปทำพิธีเลยค่ะไปทำพิธีเลย
โอ้โห
ก็ พี่เลี้ยงของลูกกลับมาเขาเล่าให้ฟังเขาบอกโอ้โหดูไม่ได้เลยเจ๊ เขามาเล่าให้ป้าฟังบอกโอ้ดูไม่ได้เลยเจ๊หนูไม่กล้ามองเลยอ่ะพี่เขียวร้องไห้จะเป็นลมแล้วเป็นลมอีก แล้วก็ตามจับตัวไม่ได้หนี้ก็ไม่ได้คืน
โดนยาสั่ง
นี่คือยาสั่งกะเหรี่ยงค่ะใช่ยาสั่ง
แรงมากเลยอ่ะกะเหรี่ยง
มันมีที่ชนิดที่เรียกว่าให้ตายภายในกี่วัน กับชนิดที่เรียกว่าตายเฉียบพลัน
โอ้ ฟังแล้วแบบ
อืม
ไปไม่เป็นเลยอะป้านาโอ้โห โหดมากเลยครับ
อืม ใช่ไหม ก็คือแบบ
ใช่
ได้ยินก็อึ้งอะคือรู้สึกแย่ไปกับเขียวด้วยว่าโอ้โหคงจะช็อกแค่ไหนอะตื่นมาเจอแฟนสภาพแบบเนี้ย
อื้อหือ ภาพมาเป็นฉากฉากฉากเลยครับ
<laughs>
<chuckles> น่ากลัวมากสามเรื่อง โอ้โหหนักๆทั้งนั้นเลยครับผม
ใช่
ขอเรื่องสุดท้ายเป็น เรื่องนี้เลยดีกว่าครับจะได้ ทีเดียวสี่เรื่องเลยของอนา
ได้ค่ะ โอเค
ได้เลยครับ
ก็คือตอนนั้นป้าอายุประมาณ14 ปี14 ปีป้าไปเข้าค่ายยุวกาชาดของโรงเรียนเสร็จแล้วกลับมาป้าป่วยเป็นไทฟอยด์ค่ะ ก็คือเป็นโรคท้องร่วงซึ่งสมัยนี้จะไม่ได้ยินละ
อืม
คนเป็นไทฟอยด์เนี่ยจะเป็นไข้ตอนกลางคืนแล้วก็ท้องร่วง ท้องร่วงก็คือท้องเสีย
ครับ
อาเจียน แล้วป้าตอนนั้นคือป้าโคม่าแล้วอะ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าป้าเป็นโรคนี้ แม่พาไปหาหมอที่คลินิกหมอเขาให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือแล้วน้ำเกลือยังไม่ทันหมดขวดเลยตัวป้าเป็นสีเขียวเล็บเป็นสีม่วง คือไม่ไหวแล้ว พ่อก็เลยเอาป้าส่งไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน นะคะไปที่โรงพยาบาลนี้ให้คุณหมอรักษาคุณหมอเห็นสภาพคุณหมอบอกพ่อว่าทำใจนะเพราะไม่รู้ว่าจะรักษาได้มากแค่ไหน พ่อก็ต้องยอมให้คุณหมอดูแลทุกอย่าง3 คืนแรกที่ป้าโคม่ามีคนมาเรียกทุกคืน มีคนมาเรียก เป็นเด็กในวัยเดียวกันคือเด็กรุ่นเดียวกันนะคะรุ่นเดียวกัน มาชวนไปเที่ยวไปไหมไปเที่ยวกันเราไปเที่ยวกันไม่ไป คือสมัยก่อนนี่ป้าเป็นเด็กที่แบบเชื่อฟังพ่อแม่พ่อแม่ไม่บอกไม่ให้ไปไหนก็จะไม่ไป อืมแล้วกลัวผมพ่อก็จะจ้างพยาบาลพิเศษตอนกลางคืนมาเฝ้าทุกคืน พยาบาลก็ถามป้าว่าคุยกับใครป้าบอกเอ้านี่ไงข้างเตียงอ่ะพยาบาลก็ไม่เห็นเราค่ะก็เผ่นออกไปข้างนอกเขาไม่กลับมาเข้ามาอีกเลย
อืม
เตียงข้างๆก็กลัวนอนคุมโปงทั้งคืนป้าก็สงสัยว่าเป็นอะไรของเขาคืออยู่ห้องรวมอะค่ะป้าอยู่ห้อง2 คน2 เตียง จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งแม่มาเยี่ยมญาติเยิดมาเยี่ยมกันหลายคนป้าก็พูดไม่ไปไปไม่ได้ไปไม่ได้แม่ก็ถามว่าคุยกับใคร ป้าบอกใครไม่รู้มาชวนบอกจะให้ไปเที่ยว แม่บอกบอกเขานะว่าไม่ให้ไปห้ามเลยนะใครชวนไปไหนไม่ให้ไปนะจำไว้นะห้ามไปนะ ป้าก็รับปากกับแม่ว่าเออจะไม่ไป จนกระทั่งคืนนั้น ประมาณเที่ยงคืนมั้งป้าหลับอยู่เพลินๆ ป้าได้ยินเสียง มโหรีเหมือนกับว่า มีวงแห่อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เสียงดังมาแต่ไกลเลยคือปี่กลองฉิ่งฉาบมาเต็มเลย แต่แล้วก็มีคนเนี้ยมาทีนี้ไม่ได้มาคนเดียวแหละมาหลายคน ออกไปไปไปเนี่ยเพื่อนมารับแล้วไปด้วยกันไปด้วยกันดึงป้าขึ้นป้ารู้สึกว่าตัวเองอะลอยจากเตียงนะ แต่ป้าก็ดิ้นว่าไม่ไปไม่ไปยังไงฉันก็ไม่ไปไม่ไปไม่ไป แล้วก็จะเอาไปให้ได้จนกระทั่งได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง หยุด อย่ามายุ่งกับหลานอั๊ว
อืม
ป้าก็หันไปมอง ทวดพี่ค่ะทวดของป้าค่ะ ทวด ทวดปู่ทวดของป้า
ครับ
หนวดยาวใส่ชุดไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกชุดปังลิงอ่ะซึ่งเป็นชุดแพรจีนอ่ะสีดำทั้งชุด ถือไม้อยู่ในมือไปให้พ้นไปให้หมดไปให้พ้น เอาไม้ไล่ตีไล่ตีไล่ตี พวกนั้นก็หนีไปจนหมดเหลือป้าคนเดียวป้าก็ยืนงง พอลูบท่านก็มาลูบหัวป้าแล้วบอกว่าเออหรือไม่เป็นไรละ อายุมั่นขวัญยืนนะ นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ป้าได้เห็นหน้าปู่ทวดซึ่งป้าไม่ได้เห็นหน้าท่านเพราะท่านเสียไป เสียก่อนพ่อของป้าอีกเสียก่อนพ่อของป้าจะเกิดอีก
อืม
แต่มีรูปอยู่ที่บ้านถึงได้จำได้ว่าเป็นท่าน
อืม
แล้ว เช้ามาป้าก็เล่าให้แม่ฟังเล่าทั้งหมดเลยให้แม่ฟังคือได้สติมาเล่าให้แม่ฟังเลยแม่บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยที่แม่บอกกับป้าว่าไม่ไปไหนนะอย่าไปไหนใครชวนไปไหนไม่ให้ไปนะ แม่กลับไปบอกพ่อที่บ้าน แล้วพ่อจุดธูปบอกบรรพบุรุษว่าลูกหลานอยู่โรงพยาบาลถูกรบกวนช่วยลูกหลานด้วย นั่นแหละค่ะ
อืมอืม
ปู่ทวดของป้าถึงมาช่วยถ้าไม่อย่างนั้นป้าคงโดนเอาตัวไปแน่นอนเลย
อืม ทำไมผมต้อง
ตึกนั้นตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วตึกนั้นตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วกลายเป็นตึกเก่าไปแล้วตึกร้างไปแล้ว
อืม ผมทำไมผมต้อง
ต้องบอกก่อนเดี๋ยวคนมาแถวนั้นที่จะตกใจไม่ใช่ค่ะนั่นตึกเก่าอ่าฮะ
อ๋อ ผมจะบอกป้าว่าทำไมผมต้องมานัดป้าตอนทุ่มหนึ่งด้วย <laughs> ผมถึงบอกว่าขอเป็นเรื่องสุดท้าย
รู้งี้ชวนกลาง วันดีกว่าเนาะ
ใช่ผม
เออ
ไม่คิดว่า โหเรื่องป้าจะตึงขนาดนี้โหน่ากลัวมากสี่เรื่องโอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นแบบประสบการณ์ตัวเองเลย
คือ
ใช่
โอเคครับป้านา
ประสบการณ์ตัวเองคือจริงๆอ่ะเจอ
ครับ
เยอะอืม
อืม ถ้าเกิดว่า ป้านานึกเรื่องอะไรได้ ทักมาบอกผมได้เลยนะครับว่าอยากฟังเรื่องนี้อะไรนี้
ได้ค่ะ
นะป้านานะผมว่าผมจะทำ
ได้ก็ ถ้าน้องเบิร์ตอยากฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไรน้องเบิร์ตถามป้าได้เลย
ได้เลยครับเพราะว่าผมอะเพิ่ง
อยากฟังเรื่องไหนถามได้
ปกติผมจะทำเป็น
เพราะบางทีป้าก็นึกไม่ออก
เพราะว่าคอนเทนต์ของผมมันปกติมันเป็น react วิดีโอแต่ใจผมเลยผมชอบเรื่องการแบบโทรเล่าเรื่องผีอะไรแบบเนี้ยคือแต่มันหาคนเล่ายากป้านาจริงๆอ่ะเพราะเรา
อ่าฮะ ค่ะ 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 แล้วสมัยนี้คนเจอมันน้อย
ยังไม่ได้ ใช่แล้วผมคนติดตามมันยัง
ใช
ผมเพิ่งมาทำได้ไม่เท่าไหร่ก็เลยคนยังอาจจะไม่ค่อยรู้จักก็เลยต้อง
่ ค่ะ
โอ้โหรบกวนป้านาต้องขอบคุณป้านาสุดๆเลยครับผม
ผมไม่เป็นไรค่ะยินดีเลยค่ะ
สี่เรื่องโอ้โหประทับใจสุด
สี่เรื่องเน้นเน้นเนื้อเนื้อ
ๆเน้นเน้นเนื้อเนื้อผมอาจจะโพสต์วันผมไม่แน่ใจว่าจะผมจะโพสต์ไม่เสาร์หรือว่าก็อาทิตย์นะครับป้านาเพราะว่าผมจะต้องมีตัดเรื่องอื่นด้วย
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะก็ตัดไปทีละเรื่องก็ได้ค่ะ
ครับผม
<laughs> จะได้4 วัน
ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผมป้านา
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
ครับผม ขอให้ป้านาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
มีอะไรอยากให้ช่วยก็บอกได้ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับผม
ป้าเป็นแอดมินเพจผีอยู่สองเพจ <laughs> บอกให้เลย
อ๋อเป็นแอดมินเพจอะไรอีกครับเนี่ย
เพจขนหัวลุกกับไอ้เรื่องสยองขวัญอะไรประมาณเนี้ยแหละค่ะมีอยู่สองเพจที่ป้าเป็นแอดมิน
อ๋อ
ก็ฝากเพจด้วยเผื่อใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ได้เลยค่ะ
ครับผม
ยินดี อืม
ขอบคุณมากเลยครับป้านา วันนี้ต้อง
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณเบิร์ต
ครับผมแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับป้านา
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
เรื่องราวของป้านาสี่เรื่องครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมไม่น่านัดป้านาเล่าตอนกลางคืนเลยครับ ผมกลัวมากผมเลยต้อง ขอเป็นสี่เรื่องสุดท้ายนะ <laughs> ขอเรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่สี่ไม่ไหวจริงๆครับผมกลัวมากเลยอะ ชอบเรื่องผีแต่กลัวผีใครเคยเป็นแบบผมบ้าง โอเคครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้นะครับเรื่องเล่าผีในวันนี้ ก็ทิ้งท้ายที่เรื่องเมื่อกี้เป็นเรื่องสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ ในรอบหน้าว่าจะเป็นใครมาเล่าต้องคอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ